มีวิธีไหนบ้างนะผมที่เราจะสามารถรับเพชรในเกมนี้นะผมได้แบบฟรีๆนะย้ำว่าแบบฟรีๆนะผมโนเติมนะผมแบบฟรีๆแล้วก็แบบเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย อันต่อไปผมเป็นรางวัล login นะผมซึ่งอันนี้เกมไม่ได้แจกบ่อยๆนะผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับผม รูปนี้เลยนะผมเป็นรูปนี้เป็นช่วงสิ้นปีที่แล้วนะผมสิ้นปี 64นะผมเกมแจกทุกวันเลยนะผม เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีด้วยในเรื่องแบบน้ำในเกมเพซูเก ตา วันนี้นะผมจะมาทำคลิปที่ว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับต้นปี 2022 นะผมโอ้ยอยากให้ทุกคนนะผมมองไปซูมเข้าไปที่เพชรทางขวาบนของผมนะผม 1,516 เม็ดนะครับผม นะครับผมวันนี้นะผมจะมาสอนนะผมวิธีนะผมหาเพชรนะผมให้ได้เยอะๆแบบนี้นะผม เดี๋ยวมาดูว่ามีวิธีไหนบ้างนะผมที่เราจะสามารถรับเพชรในเกมนี้นะผมได้แบบฟรีๆนะย้ำว่าแบบฟรีๆนะผมโนเติมนะผมแบบฟรีๆแล้วก็แบบเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย ไปที่อย่างแรกเลยนะผมเข้าเกมมานะผมทุกคนจะพบกับคำว่า ล็อกอินรายวันนะผมนี่เลยผมล็อกอิน7ครั้งนะผม ก็ให้เราล็อกอินทุกครั้งนะผมวันที่3เราจะได้มา3เพชรนะผมซึ่งถ้าเราดูโฆษณาคูณ2มันก็จะเป็น6เม็ดนะครับผมโอ้6เม็ดที่ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วก็วันที่7อีกครั้งหนึ่งนะผมได้5เม็ดนะผมถ้าดูโฆษณาคูณ2ก็จะเป็น10เม็ดนะครับผมซึ่งถ้าแปลว่าเราล็อกอินครบ7วันอ่ะเราจะได้ทั้งหมด16 เม็ดนี่แค่7วันก็จัดไป16เม็ดแจ่มๆแล้วนะครับผมต้องดูโฆษณาคูณ2ด้วยนะผมสำหรับรับเพชรนะครับผม อย่างแรกจัดไปสำหรับสแตมรายวันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะผมเป็นตรงนี้ครับผมซูมเข้าไปครับผมรางวัลฟรีตรงนี้นะผมซูมเข้าไปเลยนะผมนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะผมที่เราจะได้รับเพชรอีก2เม็ดไม่สิ ตรงลำดับที่4กับลำดับที่6เราจะได้รับเพชรอย่างละเม็ดนะผมแต่ลำดับที่7มันเป็นกล่องสุ่มนะผมซึ่งอันนี้เราต้องวัดดวงเอานะผมบางทีมันก็เป็นตังเป็นอย่างอื่นนะผมแต่บางทีผมก็เคยได้นะไอ้กล่องสุ่มอันเนี้ยผมเคยได้ถึง7เม็ดเลยนะผมกล่องสุ่มลำดับที่7อันเนี้ยเคยเปิดได้เพชร7เม็ดนะถือว่าเยอะอยู่เยอะเอาเรื่องอยู่นะครับผม ก็มาดูโฆษณาแล้วก็รับเพชรไปได้เลยนะผมณจุดนี้นะผมต่อไปนะผมเป็นภารกิจรายวันนะผมนั่งเก้าอี้แป๊บผมเมื่อย ภารกิจรายวันนะผมก็คือทางซ้ายบนนะผมซูมเข้าไปอีกเช่นกันนะผมตรงนี้เลยผมกดเข้าไปนะครับผม นี่ครับผมให้เราทำนะผมหรือถ้าเราไม่ทำเราก็ดูโฆษณาสำเร็จทันทีไปนะผมนี่พอดูเสร็จเห็นปะมันก็จะได้ข้างบนนะผมเพชร1เม็ดนะผม ถ้าเราเก็บเล็กๆน้อยๆเก็บทุกๆวันเก็บทุกๆจุดนะผมอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันจะกลายเป็น 1,516 แบบผมได้นะผมบอกเลย นะผมอันนี้ก็ทำให้ครบไป 11 ภารกิจนะผมภารกิจรายวันเนาะก็จะได้1เม็ดนะครับผมตรงนี้ และในส่วนต่อมาผมเป็น part ฟรีนะผมทางขวาบนข้างๆกับรางวัลฟรีเลยครับผมกดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็สำหรับสายฟรีนะจะเป็น part อันล่างสุดนะผม มันก็จะมีเพชรให้รับอยู่นะผมนี่พอเราแบบว่าเก็บมงกุฎไปใช่ไหมมันก็จะมีแบบเนี่ย1เม็ดบ้างแล้วก็เลื่อนต่อไปเนี่ยบางทีกล่องธรรมดามันก็กล่องธรรมดาที่เคยให้เพชรหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้นะผมแต่ว่าเนี่ยแบบว่าเลื่อนๆไปเห็นปะก็เจอเพชรอีกแล้วเนี่ยถือว่ามันก็เป็นแบบมันก็ได้อะเล็กๆน้อยๆรวมกันเป็นเยอะๆนะครับผมมันต้องขยันเก็บหน่อยนะคือเกมเนี้ยมันต้องขยันเก็บนะผมถึงจะแบบมีตังค์มีเพชรเยอะขนาดนี้นะผม เนี่ยเห็นไหมเก็บไปก็มีเพชรอีกแล้วเห็นปะแล้วก็เหมือนอันสุดท้ายนี่จะเป็นรางวัลพิเศษนะผมถ้าจะไม่ผิดอาจจะมีเพชรหลงมาให้เราได้บ้างนะผมอันนี้สำหรับสายฟรีนะก็ตรงนี้ก็มีเพชรให้รับเช่นกันนะผมก็มารับได้นะผมต้องขยันเก็บมงกุฎหน่อยนะครับผม ต่อมานะผมพามาที่บ้านนะผมเข้าไปเลยดีกว่า ถามว่ามาที่บ้านทำไมมันจะมีเพชรให้รับได้ยังไงเอ้ยนี่เลยครับผมเพชรของเรานั่นเองครับผมทุกคนน่าจะรู้ดีครับผมถ้าเราปลูกดอกทานตะวันนะครับผมเราจะได้เพชร1เม็ดนะครับผมซึ่งมันสามารถปลูกได้3ต้นต่อวันนะผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งผมที่สามารถปั๊มเพชรได้3เม็ดต่อวันนะผมนี่จัดไป1จัดไป2จัดไป3นะครับผมนี่ก็เป็นจุดที่เราสามารถเห็นปะฟาร์มเพชรได้นะผมดอกทานตะวันจิ๋ว1วัน50 บาทรางวัลก็คือ1เพชรนะครับผม อันนี้ก็คือจุดที่เราได้ เพชรอีกเช่นกันนะผมแต่ว่าต้องมาปลูกต้นไม้อะเนาะแต่อันนี้ดีนะแค่แบบว่า AFK ปลูกทิ้งเอาไว้แล้วถึงเวลาก็มารับ3เพชรนะครับผม อันต่อไปครับผมเป็นรางวัล login นะผมซึ่งอันนี้เกมไม่ได้แจกบ่อยๆนะผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับผม รูปนี้เลยนะผมเป็นรูปนี้เป็นช่วงสิ้นปีที่แล้วนะผมสิ้นปี64นะผมเกมแจกทุกวันเลยนะผมคือแจกเพชรทุกวันเลยผมบางทีก็20 เม็ดบางทีก็10 เม็ดนะผมถือว่าดีมากๆเลยอันนี้บอกเลยว่าเป็นรางวัล login นะผมแค่เข้าเกมเราก็มารับเพชรเราก็ รางวัลเพชรก็จะไปอยู่ใน กล่องข้อความแล้วนะผมแค่เข้ามารับนะผมอันนี้เป็น ยังไงดีล่ะเกมอ่ะอันนี้เราบอกไม่ได้นะผมเกมมันแล้วแต่เกมนะผมถ้าเกมอยากจะแจกเขาก็จะแจกนะผมถ้าเกิดวันไหนเขาจะแจกเป็นไอเทมหรือว่าเป็นอย่างอื่นเขาก็จะแจกเป็น ตามที่เขาอยากจะแจกอ่ะเอาง่ายๆนะผมซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยนะผมที่จะทำให้เราแบบว่าได้ง่ายมากๆแล้วก็ได้ฟรีแล้วก็ ได้เยอะนะผมบอกเลยว่ามันได้เยอะจริงๆนะถ้าเก็บทุกวันคือมันได้แบบได้เกือบ100นะผมหมดเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะผมที่ทำให้ผมมีเพชรได้เยอะขนาดนี้นะผมถ้าบางทีเกมแจกรัวๆแบบนี้ผมก็รวยนะผม อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ผมเอาไว้นะผมลิงก์ใต้คลิปนะผมเวลามีเพชรแจกเยอะๆแบบนี้ผมจะโพสต์ไว้ในเพจนะผมแต่จริงๆก็โพสต์ทุกครั้งแหละเวลาเกมประกาศแจกอะไรนะผม <laughs> ก็เลยติดตามไว้ผมเวลาเกมแจกอะไรผมก็จะโพสต์ในเพจทุกครั้งนะผมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ก็ถ้าอย่างวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะผมจะเป็นภาพนี้นะผมซึ่งเกมจะแจกแค่วันที่1กับวันที่4แล้วก็วันที่6นะผมที่เป็นเพชรส่วนวันอื่นก็จะเป็นไอเทมเป็นไข่เป็นเงินอะไรอย่างนี้ปนๆกันไปนะผมก็อย่างที่บอกครับผมว่าแล้วแต่เกมแจกครับผมสำหรับ รางวัล login นะครับผมแค่เข้าเกมมาก็รับได้เลย อันต่อไปครับผมเป็นอัปเดตใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะผมมีเพชรให้รับจัดว่าดีมากครับผมกดไปที่โทรศัพท์นะครับผมแล้วไปที่สมุดภาพนะผมที่เป็นรูปปลานะผม แล้วไปที่ซ้ายบนนะผมตรงคำว่า Collection นะครับกดไปเลยนี่แหละครับผมเป็นอีกจุดหนึ่งผมที่เราสามารถตกปลาตาม Collection แล้วก็สามารถมารับเพชรได้เห็นป่ะเนี่ย สามารถมารับเพชรได้จัดว่าดีนะเนี่ยเห็นป่ะบางทีได้ทั้ง3เม็ดเนี่ยอันนี้นี่ก็ได้อีก3รับไอเทมรับตังรับเพชรนะผมถ้าเกิดว่า ปลามันตรงกับคอลเลกชันสมุดอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันก็แจกเพชรเนี่ยเห็นป่ะแจกเยอะอยู่เนี่ยโอ้ย5เพชรก็มีเห็นไหมเนี่ยอุ้ยมีอันที่ผมยังแบบว่าไม่ได้รับเยอะอยู่เนี่ยอุ้ย5เพชรนี่เยอะอยู่นะครับผมแม่ต้องว่างๆต้องตกซะแล้วโอ้ยอันนี้10เม็ดโอ้สุดยอดอันนี้ได้เป็นปลาใหม่นะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะผมที่สามารถมารับเพชรได้จากคอลเลกชันการตกปลาหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะผมนี่ก็ รับไปฟรีๆนะผมเพราะว่าเราตกปลาหาเงินกันอยู่แล้วเนาะพอได้คอลเลกชันเราก็มากดรับไปนะครับผม อันสุดท้ายนะผมคลิกไปที่ตรงโทรศัพท์เลยนะครับผมแล้วดูตรงคำว่าผลงานครับผม นี่แหละเป็นจุดหนึ่งครับผมที่ทำให้เราได้เพชรเยอะมากๆนะครับผมแต่อันนี้ใช้เวลาหน่อยนะผมนี่ครับผมเป็นผลงานที่เราทำนะผมแบบว่าตกปลากี่ครั้งอย่างอันนี้อ่ะตกปลา ที่ตัวใหญ่100เซนติเมตรขึ้นไปเห็นปะมันก็จะบอกว่าต้องตกกี่ตัวมันก็จะได้10เพชรเห็นปะซึ่งเห็น quest ของผมเนี่ยเห็นปะว่าบางอันมันก็สำเร็จเต็มไปหมดแล้วเนี่ยคือทุกครั้งที่มันสำเร็จมันเต็มอ่ะมันได้เพชรเยอะมากๆนะผมบอกเลยคือแบบตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้เพชรเยอะมากๆครับผมอย่างบางทีอันสุดท้ายอ่ะบางทีคือยังไงดีอ่ะเนี่ยอันนี้เลยอันซ้ายนี่เลยเห็นปะเนี่ยทำภารกิจรายวันให้สำเร็จทุกวันให้ได้นะเนี่ยเป็นอันสุดท้ายเห็นปะผมเหลือช่องสุดท้ายอันเดียวแล้วมันได้30เม็ดเลยนะเว้ยโอ้โหเยอะมากอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้แต่ละช่องแต่ละช่องอ่ะมันก็ได้แบบ50 20อะไรอย่างเงี้ยปนๆกันไปอ่ะซึ่งถ้าเราขยันทำขยันเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะผมเราจะได้เพชรจากตรงเนี้ยพอสมควรเลยได้เยอะมากๆครับผมตรงเนี้ยนะนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะผมที่ใช้ความสามารถแล้วก็ใช้เวลาในการสะสมนะผมจริงๆตรงนี้ผมไม่แนะนำให้คนรีบนะผมไม่แนะนำให้ทุกคนรีบนะผมแนะนำให้แบบว่าเล่นชิลๆชิลๆไปนะผมเดี๋ยวแบบว่าความสำเร็จผลงานมันก็จะขึ้นมาเองแหละนะครับผมถ้าเราเล่นบ่อยๆอะนะมันก็จะแบบว่าสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนสักวันเราก็จะครบแล้วก็ได้เพชรเองแหละนะครับผม ก็คิดว่าวิธีหาเพชรในเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมถ้าเกิดว่าทุกคนมีวิธีอื่นอีกนะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะผมเอาแบบสายฟรีนะไม่เอาแบบสายเติมนะ <laughs> ไม่เอาแบบสายเติมนะผมก็ลองคอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะผมว่าแบบว่า อยากได้แบบคลิปแบบนี้แนะนำหาวิธีรวยอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะผมจะได้รู้นะว่าทุกคนชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมเป็นพิเศษสามารถโดเนทผ่าน True Wallet ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้ see you.